สวัสดีครับ อยู่กับช่องเทอดศักดิ์ไปปะ คลิปนี้พามาเบิ่งติดตามชีวิตคนตัดปาล์ม ติดตามชีวิตคนตัดปาล์ม ใช้โฟร์วีลครับ โอ้ ใส่ ไปเบิ่งครับ เดี๋ยวรถแล่นข้ามห้วยบัดนี้ ขึ้นเขาลงห้วย 4 คูณ 4 อันนี้เขาเกียร์ได้นี่ สโลว์นี่
มันสิมีสองล็อกวิน มันมีวินหนักกับวินเบาครับ คันขึ้นควนมันสิมันต้องใส่เกียร์หนึ่งขึ้น
โอ้ ไปแล้วครับ ขึ้นควนไปแล้ว ขึ้นโน่นแล้ว
วินเบาไว้แล่นครับ ถนนลาดยางครับ
สโลว์ โลหนึ่ง สโลว์เกียร์หนึ่ง เออ สบายสบายครับ 2 ตันกว่ากว่า
บ่ได้เลียเลยครับ
รุ่นนี้บ่ต้องเลียคลัตช์ ลิ้นสิดำเนาะ
บอกให้คุยไปถามไปแล้วเถอะ
ฮะ
ว่าวันนี้วันอาทิตย์อะ
โอ้
งามบ่ คันเกิดที่หั่นก็งามอยู่เนาะ แล้วซื้อเลขขึ้นหั่นบอกว่าอากาศหาย อิหยังก่อน คันยางแตกนั่นมันหยัง
ยาง
รีโวคือกันบ่
บ่ ไททัน มิตซู ไททัน คันยางแตก
ทุเรียนเป็นไส้ต้นน้อยๆ ปลูกไม้เราให้พันนี่ลงไข่นะ
<laughs>
นั่นๆๆ ซื้อทุเรียนมื้อเช้านี่
เอ๊ะ คือหอมนะวะ
ซื้อทุเรียนเราไปตั้งไว้ต้นน้อยๆ แล้วมันเป็นหมากแล้วปลูก
ทุเรียนหมอนทองคือหอม
มีทุเรียนเสย เอ้า
ทุเรียนหล่นเด้ ทุเรียนหล่น
โอ้ ทุเรียนหมอนทองหล่นติ บ่ได้ตัดติ
บ่เด้
สิบ่
80
นี่บ่ค่อย
เออ มันก็บ่ซื้อได้ล่ะลูก
บ่กินทุเรียนตัดเด้
กิโล 80
มื้อวานนี่ก็ซื้ออยู่ไปพญาหน่วยคำนี่ละวานนี่
หน่วยตัดบ่มีติ
บ่
บ่ ซื้อนำเฮียนเขาไหม แล่นไกลทางมา มันหล่น อันที่เขาขายยามมื้อเช้านี่
ซื้ออยู่ไอ้ตัวหมู่นั้นไปเรียกเอา
หน่วยใหญ่อีหลีวะ
โลละ 100
หน่วยละ 5 โล หน่วยนี่สิบ่
ทุเรียนตัดเด้บ่
7 โลพุ้นตินี่
จักโลพุ้นแล้ว
สองหน่วยนั่น 9 โล เกือบ 10 โล ของข่อยนั่นสุกอยู่
สองหน่วยนี่เกือบ 10 โล
เมียบ้านซื้อกับยายเนตรนั่น
10 โลพุ้นแหละ
แต่ว่าสิเอาเหล้าพ่นมาขึ้นสิสุกก็ได้
9 โล 9 ไหม เออ มันก็สิไป 10 โล 9 โล 9
เพราะมันสร้างสองเทื่อ มันก็ 10 โลเทื่อ ตัวละ 4 โลกว่านั่นแหละก็สิ
ตัวนั้น 5 โล 7 น่ะ
ตัวบักคุณ
เออ หน่วยใหญ่
นี่ 5 โล 7
เออ 5 โล 7
อันนี้ 3 โลมั้งนี่
4 โล
4 โล
4 โลเท่าไหร่วะ
โล 2
4 โล 2
ได้ 9 โล 9 แม่น
เราปัดให้เหลือครึ่งเลย
เออ
เหลือศูนย์ คันแม่นทุเรียนตัดหนักกว่านี้นะนี่ อันนี้มันหล่น
มันหล่น
เลยนี่ เพราะว่ามันจะเหี่ยวมันว่าซั่นน่ะ คันมันซุ่มแบบสดๆ นี่
นี่เครื่องมือเคี่ยวปาล์มเขาเจ้า อันนี้เคี่ยว เขาเรียกว่าเคี่ยวปาล์ม
เข้าท่าไม่ค่อยคัดเข้าท่า บอกยายนะ
ไป สวนปาล์มบ่ฮก นี่หยัง อ๋อ โฟร์วินรีโว ไฮลักซ์รีโว 2008 โอ้ย หนาว ฮะ บ่ ท้ายนี่ดอก ใส่สโลว์อยู่ติเลย ไปแล้วครับ เอ้ย แล่นพิ้วเลย บ่ต้องห่วงครับ ใช้โฟร์วินซะอย่าง 120 เลย นี่ครับ ตอนนี้ชีวิตคนตัดปาล์มกำลังหาข้าวกิน นั่น นั่น สตอเอามาฝากอยู่
หน่วยสุก ขนไปให้ยาย แม่ไอ้กุ้งเฮ็ดอีหยังบ่ เฮ็ดหมาน เฮ็ดหยัง เพิ่นบ่เฮ็ด เพิ่นบ่หมาน เพิ่นว่ามันกินบ่ได้โดน
ดอง
เพิ่นดอง มันอยากสุกแล้วไหม สุกหลายไหม
ดองบักสตอสุก ดองเอาเลย
เอาไว้ดองสุกจังซี่ล่ะ โอ้ย มันแนวมันบ่ไว้โดนบ่ได้เนาะ มันก็สิเหี่ยวสิสุก
มีแต่ปาดเข้าตู้
เออ คันปาดนี่เข้าตู้
เอามา เมื่อวานเคี่ยวมาหา เคี่ยวห้าสอบ
ปาดพวงไงรู้ว่ะ
ยังเหลือหลายเถิดแซกว่า
ไอ้หน่วยสุกนี่ ไอ้ค้างคาวแม่ไก่มันกินบักหลายเลย
ถ้าอยู่บนหนอนบ่ลง หนอนลงแล้วโอ้ย
โอ้ กินทุเรียนสุดยอดเลย
เอาไปขายค่อย
โอ้
นั่นนะ เอาหน่วยนะมาผ่า
กินเลยก็ได้เว้ย ไอ้ก้อยนี่กินข้านั่นเลย
เอ้า
กินอยู่แต่ว่า
ลอง
กินแห้ง
ลองผ่ามันกันนะ หน่วยใดหน่วยนี้
เออ เอาหน่วยนี้มาผ่า
ลองปาดเบิ่งกันนะ ปาดเป็นบ่
เนี่ยมีด
เลี่ยน
เออ
โอ้ย บ่จักเสี้ยนเลี่ยน
ปาดโชว์กันนะ
เดี๋ยวเอากระสอบอีก
เดี๋ยวคนตัดปาล์มสิพาปาดทุเรียนครับ
นี่ปาดง่ายๆ มันสิแตกเลย
อ๋อ ลองเบิ่ง เอาบีควักเลย
โอ้ ก็ใส่มีดเนี่ย เฮ็ดมีดมา
นี่ไหม เอานิ้วจกลงนี่
ว่านี่
แต่ด้ามเคี้ยวจักเม็ดเนี่ย หม้อ
อัน 7 เมตร 50 กับ 6 เมตร
7 เมตร 50 ก็ 6 เมตร
แม่น แต่ของพ่อใหญ่โลดมันหักแล้ว
โอ้ เครื่องมือการหากิน เครื่องมือเคี่ยวปาล์มสูง ทำอีกประมาณ 2-3 ปีนี่ก็ได้ล้มได้โค่นทิ้งแล้ว มันสูง เอา มาดูวิธีปาดทุเรียน
มันบ่เป็นมีดนั่นเนาะ จังซี่แหละ เดี๋ยวสิแกะให้เบิ่ง
แต่ว่ากลิ่นนี่สุดยอด
คันกินบ่เป็นหยัง แต่ว่าคันดมกลิ่นนั่น
ยังไม่ได้ดมกลิ่น
หมอนทองครับ
กินแล้วคันไปเอื้อมที่หน้ารถของหมูนี่ขันกระจกออกทั้งพ่อทั้งลูกกูละข้างเลย
เปิดใส่ในหน้ารถมันก็โว้
แม่กิน
เข้ากันไปหยังกับแอร์เนาะ
พ่อกับลูกหันผู้ละข้างเลยแหละ
ควัก
เดี๋ยวนี้มันจะควักให้มันนี่
ยกยกยก
มันบวมเนาะ มันตกลงไป
อันนี้ใส่มีดแบบในป่า มีดตะขอถางป่านี่แหละ ผ่าทุเรียนเนาะ
มันสิได้กินบ่
ที่ออกมารูปแบบใด ทุเรียนโลน ทุเรียนร่วงเองนะ
รถเขาแล่นไปเลยเฮีย
ไม่ใช่
โอเค
ร่วงจากต้นมัน โว้ย นวลขึ้นออกสีเละ
เออ มันต้องเละอยู่แล้วแหละ ผู้บ่มักน่ะ แต่ว่าข้อยน่ะซื้อ ข้อยซื้อแต่ทุเรียนสุก คันมันบ่สุกเราค่อย
หมดอารมณ์มันบ่ คันบ่สุก
เออ นั่นละ
อ้าว ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วครับ
นั้น เอาทุเรียนตัด ตัดนี่บ่ปานใดเลย บ่นั้นเลย
มันถ่ายากเนาะ
เออ มันได้มาท่า
ต้องไปสอบเลย
มีลุ้นเลยว่ามันสิสุกหรือบ่สุก
ลุ้นอยู่เด้ครับว่ามันสุกบ่นี่
สุกอยู่ดอก
สิสุกหรือสิดิบนี่ลุ้นอยู่เด้นี่
จนว่าอาทิตย์ มันต้องแหกสุกอีหลี ต้องสิออกอีหลี บ่แม่นทุเรียนบ้านนี่ ก็สิฉีดปั๊บ
แม่นครับ งะบ่ได้
เอาตีนยันไว้
ห่วย พี่น้อยผ่าอยู่ผู้เดียว มันว่าผ่าบ่ได้ก็ตับเคิ่งนั่นแหล้วว่าซั่น กรอบนอกนุ่มในมัน เอ้อ
แบบนั้นแหละกินยาก
เอา
ต้องให้เขาผ่ามาให้ลูก
จวด โอ้ สุกๆ ครับ
งามงามงาม
เนื้อนี่ออก แต่ว่ามันก็ออกกินก็บ่สุกได้ บักทุเรียนหล่นเนาะ
มันได้ดีไปซื้อวันพฤหัส
นี่ หมอนทองแท้ๆ ครับ โชว์กล้องนะ โอ้ เปลือกบางดีแล้ววะ
เปลือกบางดี
นั่นหน่วยนี้เป็นตะ นั่นหน่วยนั้นเป็นตะกลับ
โอ้โห พี่น้องเอ๋ย
นอนอุลูดเลย
ไม่มีในครับ มีแต่นวล มันก็ไม่เละเท่าไหร่นะ
มันจะมีกล่อง
เนาะ นี่
เป็นเลย
เปิดอันถุงเอาออก
ผ่าแต่เงี่ยมนี่ก็พอแล้ว เงี่ยมบ่ต้องผ่า เป็นเลย
หวาน
คันอยากได้บรรยากาศนี่ต้องนั่งอยู่หน้ารถ นั่งอยู่หน้ารถเปิดแอร์เย็นๆ กิน
กินข้าวเลยไป
เบิ่งแนวกินมีหยังเนี่ย
คือห่อหมกปลาสาก
มีปลา
ครับ
แนวกินเยอะ
คือนั่งไกลใช่ไหม
เยอะแยะเลย
ผมบ่กัดดอกไงมานั่งไกลๆ
บ่ กินแต่ข้าวปุ้น แต่ขนมจานกับเหนียว
เอา
เอาย่ายเพิ่นกินข้าวหรือเพิ่นคือไปแล้ว
เพิ่นไปกินข้าวอยู่
โอเคครับ
เฮือนเพิ่นหลังใด
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ครับ กับช่องเทอดศักดิ์
เออ ลุงแล่นเลยไป
เข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดติดตามครับ
ไฟอยู่ไสวะ
ติดตามชีวิตคนตัดปาล์ม
นี่เป็นประจำแต่ของ
สวัสดีครับ